ก็เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มาเดิน ตลาดไทครับก็คงจะไม่พลาด โซนนี้ครับก็คือโซนผลไม้ตามฤดูกาลนั่นเองครับ ซึ่งโซนนี้เขาก็จะมีทุเรียนนะครับ แล้วก็มีหลากหลายราคาให้เลือกทุกวันเช่นเคยนะครับ ก็ หลายล็อกนะครับเป็นทุเรียนล้วนๆเลยนะครับก็ในแต่ละล็อกต่างๆก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามา ลงทุเรียนกัน ประมาณนี้นะฮะ ก็จะว่า ไปเดินดูทุเรียนก่อนครับก่อนที่จะ เลือกซื้อนะครับเพราะว่าต้องดูเปรียบเทียบราคากันหลายๆร้านนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะฮะ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าอาจจะมีหลายๆร้านแล้วก็หลายๆคุณภาพนะครับ อยู่ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็นะฮะ ตลาดไทนะครับก็เป็น ตลาดสินค้าขายส่งขนาดใหญ่นะครับสำหรับ คนพ่อค้าแม่ค้าที่จะมา รับ ผลไม้หรือว่าสิ่งของอะไรต่างๆไปขายต่อนะครับก็ เหมาะนะครับสำหรับคนที่กำลังหาอาชีพหรือว่าหาช่องทางในการขายของครับตรงนี้ก็จะเป็น อินทผลัมนั่นเองครับ ซอยนี้ทั้งซอยก็จะเป็นอินทผลัมทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้ง ลูกสีเหลืองๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรแต่ว่า อินทผลัมครับมันค่อนข้างที่จะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ ก็มีหลากหลาย ร้านค้าให้เลือกเช่นเคยนะครับ ทั้งล็อกทั้งซอยนี้ก็จะเป็นอินทผลัมนะครับ นี่นะครับโซนนี้ก็จะเป็น อินทผลัมทั้งล็อกนะครับแล้วก็มาอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นอินทผลัมเหมือนเคยนะครับ นี่ครับ มีทั้งลูกสีเหลืองแล้วก็ลูกสี แดงๆครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เดินนะครับระวังรถซาเล้งด้วยนะครับเพราะว่าเขาขับค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงเพราะว่าเขาต้อง ทำงานแล้วก็ รีบไปส่งผลไม้นะฮะ ส่วนเราก็ต้องระวัง ตัวเองนิดนึงนะครับ โซนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ